ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี FM 89.5 MHz ส่งกระจายเสียงจากถนนวิภาวดีรังสิตเขตดินแดง กรุงเทพมหานคร ขับเคลื่อนทุกๆพลังแห่งรักไปด้วยกันกับเดวิดพอสในรายการ Unity of Love
มาคุยกันต่อในสาระที่น่าติดตามนะครับ ในวันนี้เคล็ดลับสู่ความสำเร็จในเรื่องของการสร้างและการให้กำลังใจตัวของเรา ชีวิตของเราเนี่ยนะครับมันจะขับเคลื่อนไปได้เนี่ยมันต้องมีพลังแห่งการขับเคลื่อนชีวิต มันเหมือนกับเปรียบเทียบถ้าเป็นรถยนต์ ถ้าจะเคลื่อนที่ได้ต้องมีแรงขับเคลื่อน จะต้องใช้น้ำมันเชื้อเพลิง หรือว่าแบตเตอรี่ก็แล้วแต่ ชีวิตของเราก็เป็นแบบนั้นครับ มันจะต้องมีพลังขับเคลื่อนอยู่ภายในเพื่อผลักดันให้ชีวิตของเราเดินไปข้างหน้า สังคมเนี่ยนะครับมักจะบอกว่า ค่าของคนอยู่ที่ผลของงาน นั่นหมายความว่าคนเราจะมีค่าได้ให้ดูที่ผลของงาน มันมีผลของงานไหม ยิ่งมีผลงานมากก็ยิ่งมีค่ามาก นั่นเป็นสิ่งที่ผิดเลยนะครับ ถ้าพูดถึงค่าของคนมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่ามีผลงานหรือไม่มีผลงาน จะมีผลงานหรือไม่ก็ตามคนคนนั้นก็ยังมีคุณค่า ยังมีค่าอยู่เสมอ คุณค่าไม่ได้ขึ้นอยู่กับผลงานครับ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่ารวยหรือจนด้วย ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าการศึกษาสูงหรือไม่มีการศึกษา แต่ทุกคนมีคุณค่าด้วยตัวของคนคนนั้น ก็คือหนึ่งชีวิตมีคุณค่าเท่ากัน ความสามารถอาจจะแตกต่างกัน ฐานะอาจจะแตกต่างกัน การศึกษาอาจจะต่างกัน แต่คุณค่าของความเป็นมนุษย์เท่ากันครับ บริษัทหรือองค์กรใดๆก็ตามนะครับ แน่นอน อาจมีตำแหน่งหน้าที่ที่มีความแตกต่างกันตามบทบาทหน้าที่ แต่คุณค่าของคนเท่ากันครับ มีบริษัทไหนไหมครับ ที่มีรปภ.กับประธานเป็นคนเดียวกันเลย เวลาที่เข้าไปบริษัทเนี่ย พอเจอรปภ.ก่อนเปิดประตูกันหน้าเนี่ย พอเข้าไปนั่งในห้องรับรองมีแม่บ้านหรือพ่อบ้านมาเสิร์ฟ ก็เป็นหน้าเนี้ย เสร็จแล้วสักพักก็จะพบกับประธานที่จะมานั่งคุยธุรกิจกัน ก็เป็นหน้าเนี้ย หน้าเดิมเลยตั้งแต่เป็นรปภ.เป็นพ่อบ้านแม่บ้านจนมาถึงเป็นประธาน มีไหมครับ ไม่มีหรอกครับ แสดงว่าทุกบทบาททุกหน้าที่มีความแตกต่างกัน ใช่ แต่สิ่งที่เป็นคุณค่านั้นมีความเท่าเทียมกันเสมอ เพราะอะไร เพราะเราทำเองทุกอย่างไม่ได้ มีอวัยวะสองอวัยวะคุยกัน นั่นก็คือตากับตีนขออภัยที่ใช้คำตรง เพื่อให้เห็นภาพชัดเจน ตาบอกว่า ฉันมีความสำคัญมากกว่าแกนะตีน เพราะฉันสามารถมองเห็นทุกอย่างในโลกกว้างได้ ในขณะที่ตีนบอกว่าฉันต่างหากที่มีความสำคัญกว่าแก เพราะฉันสามารถพาแกไปได้ทุกที่ ไม่ใช่ฉันต่างหากเป็นฉันนี่ฉันอยู่ในที่สูงกว่าแกแกนะมันอยู่ในที่ต่ำตาก็พูดแบบนี้เถียงกันไปมาสุดท้ายตีนก็จึงวิ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วในขณะที่ตาก็บอกว่างั้นฉันหลับตาดูซิว่าแกจะไปยังไงสุดท้ายตีนก็วิ่งเต็มที่แล้วตาก็ไม่ยอมลืมคืนหลับอยู่อย่างนั้นในที่สุดตีนซึ่งมองไม่เห็นทางเพราะว่าตาก็ไม่ยอมลืมทั้งตาและตีนจึงพากันหล่นหน้าผาตายทั้งตาและตีนเรื่องนี้ทำให้เราเห็นว่าไม่มีใครที่มีคุณค่าที่ไม่เท่าเทียมหรือต่างกันเลยเราทุกคนต่างมีคุณค่าเท่ากันแม้จะมีความแตกต่างในบทบาทหน้าที่ก็ตามชีวิตของเราจะขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้เราจะประสบความสำเร็จได้เราเองนั้นจะต้องมีการพินิจพิเคราะห์พิจารณาชีวิตของเราในการเดินไปข้างหน้าอย่างมีเป้าหมายด้วย3ประการอะไรบ้างครับประการที่1ประการแรกต้องไม่ถอดใจต้องไม่เลิกลาง่ายๆในการทำสิ่งที่เราปรารถนาจะทำมีข้อความหนึ่งที่บอกว่าผู้ใดก็ตามที่จับคันไถแล้วหันหน้ากลับเสียผู้นั้นก็ไม่สมควรก็แสดงว่าสิ่งอะไรก็ตามที่เราจะทำก็แล้วแต่ เราต้องมีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจไม่ถอดใจง่ายๆไม่เลิกลาง่ายๆสิ่งสำคัญที่สุดก็คือสิ่งที่เราทำนั้นเราเห็นคุณค่าสิ่งนั้นไหม ถ้าเราเห็นคุณค่าสิ่งนั้นเราจะไม่ยอมปล่อยมือจากสิ่งนั้นแม้ว่าเราจะเจออุปสรรคเจอปัญหาหนักแค่ไหนก็ตามมีเรื่องเรื่องหนึ่งครับชุมชนกบที่ชุมชนกบมีการแข่งขันหนึ่งทุกปีนั่นคือการแข่งขันปีนที่สูง กบแต่ละตัวนั้นพยายามจะเอาตัวเองเข้ามาสู่การแข่งขันเป็นตัวแทนหมู่บ้าน <laughs> เป็นตัวแทนตำบลอะไรก็แล้วแต่เพื่อจะเข้าสู่การแข่งขันในครั้งนี้ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือกบทุกตัวกบตัวไหนก็ตามที่ปีนขึ้นที่สูงที่สุดกบตัวนั้นจะได้รับรางวัลปรากฏว่าทุกปีที่ผ่านมากบแต่ละตัวนั้นจะล่วงหล่นจากที่สูงลงมาและบาดเจ็บและบางตัวก็เสียชีวิตในที่สุดเพราะเนื่องจากตกลงมากระแทกพื้นปรากฏการแข่งขันครั้งนี้ มีกบตัวหนึ่งครับที่ปีนป่ายขึ้นไปในที่สูงแล้วกบบางตัวก็หันมามองข้างล่างซึ่งคนข้างล่างก็บอกลงมาเถอะอย่าขึ้นไปเลยลงมาเถอะเดี๋ยวตกมาตายกบแต่ละตัวที่หันลงมาดูข้างล่างแล้วได้ยินเสียงแบบนั้นก็พากันปีนป่ายลงมาคือไม่ไปต่อข้างหน้าแต่มีกบตัวหนึ่งครับ ที่ปีนไปเรื่อยๆแล้วก็หันลงมามองข้างล่างก็มีเสียงแบบโห่ร้องว่าลงมาเถอะอย่าขึ้นไปต่อเลยเพราะสุดท้ายเจ้าจะตกมาตายมันจะอันตรายนะแต่กบตัวนั้นกลับไม่สนใจ ยังคงหันขึ้นไปแล้วปีนต่อไปจนในที่สุดกบตัวนั้นก็ได้รับชัยชนะคือได้รางวัล พอถึงเวลาที่จะประกาศรางวัลและมอบรางวัลก็มีพิธีกรมาถามว่าเอ้าทำไมพิธีกรกบนะครับกบก็มีพิธีกรนะ <laughs> พิธีกรถามบอกว่า เฮ้ยทำไมเจ้าจึงปีนป่ายขึ้นไปโดยที่ไม่ฟังคำทัดทานอะไรเลย สิ่งที่กบตัวนั้นตอบก็คือยิ้มอย่างเดียวเลยครับเขาไม่ได้พูดอะไรสักคำกบตัวนั้นไม่ได้พูดอะไรเลยพิธีกรก็ถามซ้ำถามซ้ำถามแล้วถามอีกจนมีเสียงหนึ่งตะโกนขึ้นมาว่ามันไม่ได้ยินหรอกเพราะว่ามันหูหนวก เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอะไรครับบางทีชีวิตของเราเนี่ยเราจะทำสิ่งใดก็ตามเราจะไขว่คว้าความสำเร็จมาสู่ชีวิตของเรา หากเราเป็นคนที่เปิดหูฟังแต่สิ่งลบๆและร้ายเรื่องลบๆตลอดเวลาเราจะไม่สามารถที่จะไปสู่ชัยชนะได้เลยครับเหมือนกบตัวนี้ที่มันไม่ได้ยินเพราะกบตัวนี้ไม่ได้ยินเสียงที่อยู่ข้างล่างบอกว่าอย่าขึ้นไปเลยเดี๋ยวเจ้าจะตกลงมาตายเดี๋ยวเจ้าจะไม่สามารถไปถึงซึ่งความสำเร็จได้มันเป็นไปไม่ได้หรอกมันยากเกินไปเจ้าทำไม่ได้หรอกกบตัวนี้ไม่ได้ยินเสียงเหล่านั้นครับแต่มันกลับกลายเป็นว่าเมื่อหันลงมามองคิดในใจว่าโอ้โหมีแต่กบอื่นๆที่เชียร์เราให้ปีนป่ายขึ้นไปขึ้นไปเรื่อยๆมันเป็นกำลังใจฉะนั้นชีวิตของเรามันต้องเปิดรับสิ่งที่ดีเข้ามาครับ อย่าเป็นคนที่ฟังอะไรที่มันทำให้เกิดความรู้สึกว่ามันหมดกำลังใจบางทีเป็นความคิดแง่ลบเจ้าทำไม่ได้แกไม่เก่งหรอกแกไม่สามารถทำได้ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ทำให้เราเองนั้นอาจจะถอดใจและเลิกลาจากสิ่งที่เป็นความตั้งใจและปรารถนาจะทำสิ่งนั้นให้สำเร็จก็ได้ชีวิตของเราเนี่ยมันต้องถูกฝึกนะครับมันต้องถูกฝึกเรียนรู้ผ่านสถานการณ์ต่างๆเพื่อเราเป็นคนที่แข็งแกร่งเป็นคนที่สามารถใช้การได้เป็นคนหนึ่งที่ไปสู่ความสำเร็จได้เราเรียกว่าการฝึกฝนวินัยทุกท่านเห็นทหารไหมครับทหารเนี่ยเขาจะฝึกวินัยเขาจะมีการฝึกฝนตลอดเวลาทำไมต้องฝึกครับเตรียมความพร้อมเพราะเราไม่ทราบครับว่าวันใดวันหนึ่งเราอาจจะต้องออกศึกสงครามฉะนั้นเขาต้องเตรียมความพร้อมให้ร่างกายนั้นสามารถใช้การได้ตลอดเวลามีใครไหมครับเมื่อเกณฑ์ทหารเข้ามาหรือเป็นทหารอยู่ในกองทัพแล้วบรรดาแม่ทัพทั้งหลายนายกองทั้งหลายไม่มีการฝึกฝนทหารเลยแล้วพอถึงเวลาปุ๊บบอกว่าเฮ้ยพรุ่งนี้เราจะออกรบด้วยกันแล้วก็ค่อยไปฝึกตอนนั้นหรือฝึกเพียงแค่1 ชั่วโมงเดียวมีไหมครับไม่มีเขาต้องเตรียมการฝึกฝนมาตลอดเพื่อเตรียมความพร้อมตลอดเวลาชีวิตของเราก็เป็นแบบนั้นเช่นเดียวกับนักกีฬาก็ต้องมีการฝึกฝนตลอดเวลามีการซ้อมตลอดเวลาเพื่อให้สามารถทำสิ่งที่ปรารถนาตั้งใจและสิ่งที่สำคัญคือให้ร่างกายมันสามารถฝึกตัวเองได้ตลอดเวลาการฝึกวินัยในชีวิตก็เป็นหนึ่งในคำตอบที่จะทำให้ชีวิตของเรานั้นไปถึงความสำเร็จเช่นเดียวกันผมนึกถึงครอบครัวหนึ่งครับมีพ่อแม่และลูกลูกเนี่ยอยู่ในวัยประมาณ 2-3 ขวบปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือผมจะนั่งไปด้วยในรถคันที่พ่อแม่พาลูกไปผมเนี่ยสนิทกับพ่อของเด็กแล้วปรากฏว่าในขณะที่ขับรถไปนั้นลูกก็ส่งเสียงร้องขึ้นมาผู้ที่เป็นแม่ก็บอกว่าจอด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 ผมก็ถามว่าจอดทำไมต้องจอดค่ะถ้าไม่จอดเนี่ยไม่ได้จอดเสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องพาลูกเนี่ยลงไปเดินเล่นสักรอบนึงพาไปเดินไปเดินมาแล้วเดี๋ยวเขาหยุดร้องก็จะขึ้นรถแล้วไปต่อได้ผมก็บอกพ่อเขาเลยบอกว่าไม่ต้องจอดไปเลยผู้ที่เป็นแม่ก็มองแบบเคืองๆไม่ค่อยพอใจ ในสิ่งที่บอกว่าอย่าจอดผมก็บอกเลยครับว่าไม่มีเด็กคนไหนที่ร้องจนตายเดี๋ยวร้องไปเรื่อยๆเนี่ยเขาก็จะหยุดร้องเองเมื่อเขาเหนื่อยแต่สิ่งที่เราต้องทำคืออย่าตามใจเขาเพราะมนุษย์เนี่ยต้องถูกฝึกมาตั้งแต่เด็กมีใครสอนไหมครับให้เอาแต่ใจตัวเองไม่มีใครสอนครับอยากจะได้อะไรก็ร้องร้องร้องมาตั้งแต่เด็กหิวนมก็ร้องเป็นการส่งสัญญาณว่าฉันหิวและถ้าเกิดนมไม่มาก็จะร้องแผดดังมากขึ้นนั่นคือการทำให้ตัวเองนั้นทำตามใจตัวเองพ่อแม่ก็ต้องรีบวิ่งในการหานมมาให้ซึ่งเป็นสิ่งที่ควรทำแต่ต้องฝึกเด็กด้วยเขาบอกว่าฝึกเด็กไปในทางที่เด็กควรจะเดินไปฉะนั้นต้องฝึกครับสุดท้ายเนี่ยผมก็มากับรถเขาเนี่ยตลอดเลยแล้วพ่อแม่ของเขาก็ไม่จอดรถจริงๆจนในที่สุดลูกก็ถูกฝึกไปเรื่อยๆและหลังจากนั้นลูกก็ไม่ร้องอีกเลยเมื่ออยู่บนรถและก็ถูกฝึกวินัยมาเรื่อยๆจนเติบโตมากลายเป็นเด็กที่ดีฉะนั้นชีวิตของเราอ่ะมันต้องถูกฝึกผ่านอะไรครับอยู่เฉยๆเนี่ยมันฝึกไม่ได้มันต้องผ่านสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราบางทีมันเป็นสถานการณ์ที่แย่บางทีมันเป็นสถานการณ์ที่ดีในทุกสถานการณ์นั้นมีเรื่องดีเกิดขึ้นในชีวิตของเราเสมอครับถ้าเหตุการณ์ปกติไม่เรียกว่าฝึกแต่เหตุการณ์พิเศษจะฝึกฝนชีวิตของเราฉะนั้นใจของเราต้องเป็นใจที่มั่นคงนิ่งไม่เลิกลาง่ายๆเมื่อทำสิ่งใดก็ตามในมือต้องทำสิ่งนั้นให้สำเร็จและเรียนรู้สิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้นในชีวิตเสมอพักสักครู่นะครับและเดี๋ยวกลับมาสร้างกำลังใจกันต่อในประเด็นที่2ว่าชีวิตของเรานั้นจะประสบความสำเร็จได้อย่างไรครับ
ขับเคลื่อนทุกๆพลังแห่งรักไปด้วยกันกับเดวิดพอสในรายการ Unity of Love
มาคุยกันต่อในประเด็นที่2นะครับเมื่อสักครู่เราพูดถึงประเด็นที่1การที่เราเองนั้นจะประสบความสำเร็จนำชีวิตของเราไปสู่ความสำเร็จได้จะต้องไม่ถอดใจจะต้องไม่เลิกลาง่ายๆในสิ่งที่เราจะทำประการที่2ก็คือต้องมีความศรัทธาในสิ่งที่ทำเราต้องเชื่อมั่นในสิ่งที่เราทำความศรัทธาในสิ่งที่เราทำไม่ได้ขึ้นอยู่กับผลประโยชน์นะครับแต่เป็นสิ่งที่เราปรารถนาจะทำสิ่งนั้นให้สำเร็จบางครั้งอาจจะสูญเสียก็ได้แต่เกิดความมุ่งมั่นตั้งใจไปต่อความศรัทธาเป็นความมุ่งมั่นในสิ่งนั้นแม้ยังไม่เห็นความสำเร็จมันลึกไปยิ่งกว่าอุดมการณ์อุดมการณ์บางครั้งเป็นความตั้งใจใช่แต่เมื่อเวลาเปลี่ยนอุดมการณ์บางครั้งอาจจะเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ก็ได้ความศรัทธาเป็นเหมือนจุดยืนของชีวิตชีวิตของเราต้องมีจุดยืนชัดเจนเราจะเห็นว่าคนนั้นเป็นอย่างไรก็ดูที่จุดยืนในชีวิตของเขาครับจุดยืนของคนจะสะท้อนความมีตัวตนของคนคนนั้นสังคมของเราเนี่ยหาคนที่มีจุดยืนค่อนข้างชัดน้อยมากบางคนก็เหมือนหลักปักขี้เลนชีวิตไม่ได้มีจุดยืนอะไรใครจะพาไปทางไหนใครจะพูดอะไรก็ไปทางนั้นโดยที่ไม่มีความคิดความอ่านเป็นของตัวเองไม่มีจุดยืนอะไรเลยใครว่าอย่างไรก็ว่าตามกันเสียงส่วนใหญ่เป็นแบบไหนก็ไปแบบนั้นโดยไม่แยกแยะถึงจุดยืนที่ควรจะยืนผมเห็นการประชุมสภา ในแต่ละครั้งนะครับ แล้วผมเป็นคนที่ชอบดู ผมจะไม่ได้ดูว่าใครจะอยู่ฝ่ายไหน ใครจะอยู่ข้างใคร ใครจะเป็นสีอะไร ผมไม่ได้สนใจแบบนั้น แต่ละท่านก็เล่นไปตามบทบาทของตน จะฝ่ายไหนก็ช่าง บางทีประชาชนเนี่ยนะครับ ก็ดูการประชุมสภาเหมือนกับดูละครหลังข่าว แต่สิ่งที่ผมสนใจคือ เรื่องต่างๆที่เข้าสภาโดยเฉพาะอย่างยิ่งกฎหมาย ใครมีจุดยืนอย่างไร เราจะเห็นการแสดงออกของจุดยืนของแต่ละคน ผมชื่นชมบางท่านนะครับ ที่มีจุดยืนชัดในการแสดงออกในความเห็นในด้านกฎหมายด้านต่างๆ ที่เข้าสู่สภา บางครั้งบางคนอ้างว่าโดยหลักศาสนาของเขา เขาทำไม่ได้ เขาสนับสนุนไม่ได้ทำผิดศีลธรรม เขาไม่สามารถทำได้ เขาก็คัดค้าน นั่นก็คือเป็นจุดยืนของเขา แม้บางทีบางครั้งมีเสียงเดียวในสภาท่ามกลาง 499 แต่หากนั่นคือจุดยืนของคนคนเดียวที่แสดงจุดยืนนั้น ก็เป็นสิ่งที่น่าชมเชย อย่างน้อยก็มีจุดยืนเป็นของตัวเอง เพื่อรักษาจุดยืนของตนในสิ่งที่ใช้คำว่ามันถูกต้อง ฉะนั้นมันต้องมาถามตัวเราเองครับ ชีวิตของเรานี่มีจุดยืนอะไรบ้างไหมที่สำแดงออกมาเป็นความเป็นตัวตนของเราที่ชัดเจนว่า เราเป็นคนแบบนี้ เราเป็นคนที่มีจุดยืนชัดในเรื่องเหล่านี้บางครั้งเรื่องง่ายๆเรายังรักษามันไว้ไม่ได้ฉะนั้นถ้าถามว่าชีวิตของเราจะประสบความสำเร็จได้มันต้องมีจุดยืนในชีวิตชัดในการจะทำสิ่งใดก็ตามศรัทธาในสิ่งนั้นมีจุดยืนชัดในสิ่งนั้นไหมไม่ใช่อะไรก็ได้สังคมทุกวันนี้อะไรก็ได้เยอะมากเราอยากจะทำอะไรก็ได้บางทีบางครั้งเราเห็นผ้าขาวหรือเราเห็นกระดาษสีขาวแล้วมันมีจุดดำเล็กๆอยู่ในกระดาษหรือผ้าขาวนั้นบางทีบางครั้งเราไม่เข้าใจแล้วเราก็ไม่มีจุดยืนชัดเราก็ไปขยายจุดดำไปขยายสิ่งที่เป็นจุดดำๆเล็กๆในกระดาษขาวหรือผ้าขาวนั้นให้มันใหญ่ขึ้นให้พื้นที่มันมากขึ้นเพื่ออะไรครับบางคนบอกมันคือปัญหาของสังคมฉะนั้นจะต้องทำให้มันถูกมันต้องไปดูแก่นแท้ของสิ่งที่มาของปัญหา เพื่อที่จะแก้สิ่งที่เป็นต้นตอของปัญหาไม่ใช่ตามใจชอบอะไรก็ได้แล้วเราไปขยายพื้นที่จุดดำให้มันกลายเป็นจุดที่ใหญ่ขึ้นดำมากขึ้นกินพื้นที่สีขาวเพื่อฉะนั้นนี่แหละครับเรียกว่าจุดยืนสิ่งที่ถูกคือสิ่งที่ถูกสิ่งที่ผิดคือสิ่งที่ผิดเราไม่สามารถทำสิ่งที่ผิดให้กลายเป็นสิ่งที่ถูกได้ถ้าวันนี้เราเห็นคนหนึ่งคนที่เมามาคนเมาเนี่ยไม่ค่อยมีสตินะครับบางทีบางครั้งเนี่ยสามารถเป็นเพื่อนกับสุนัขได้กอดคอกับสุนัขได้ <laughs> เพราะว่าเมาไม่รู้เรื่องขาดสติเวลาคนปกติเห็นคนเมาเนี่ยจะไม่ค่อยชอบก็จะบอกเลยว่าโอ้เมาเหมือนสุนัขเลยไม่มีใครเคยถามถึงสาเหตุของการเมาถูกไหมครับไม่ค่อยมีคนไปถามนะครับทำไมเมาอาจจะมีบางคนสนใจไปถามไปหาสาเหตุว่าทำไมเมาอ๋อที่เมาเนี่ยเพราะว่ามีปัญหาชีวิตมีปัญหาที่บ้านมีปัญหาครอบครัวมีปัญหาตกงานมีปัญหาที่คิดไม่ออกมีปัญหาที่ไม่สามารถหาทางออกได้อกหักมาสุดท้ายวิธีแก้คือเมาไว้ก่อนแต่เพราะเมาไงครับคนก็สรุปว่าไอ้คนเมาไอ้คนนี้มันคนเมาเมาเหมือนสุนัขเลยฉะนั้นกำลังจะบอกอะไรครับบางทีเราเจอปัญหาเราสรุปแค่เป็นปัญหาที่เราเห็น แต่เราไม่เคยไปแก้ที่สาเหตุของปัญหาคือต้นทางเราเคยไปดูไหมครับต้นทางของปัญหาต้นทางสาเหตุที่มามันคืออะไรและไปแก้ที่นั่นไม่ใช่บอกเห็นคนมาคนมามันเต็มไปหมดเลยฉะนั้นก็กินเหล้ากันให้หมดเลยเปิดเสรีให้กินเหล้าเยอะๆอ๋อไม่ใช่ครับเรากำลังขยายจุดดำให้กลายเป็นพื้นที่ที่ใหญ่มากขึ้นกินพื้นที่สีขาวซึ่งไม่ควรเป็นแบบนั้น ฉะนั้นนี่คือจุดยืนชีวิตของเรานะครับทุกเรื่องมันต้องมีจุดยืนเหมือนเวลาเราขับรถอะครับเราขับรถไปข้างหน้าทุกคนไปข้างหน้าเป็นเลนที่ไปข้างหน้าไม่สามารถมีสวนมาได้บางทีบางครั้งเราเห็นรถบางคันสวนมาแล้วเราก็รู้สึกว่าตกลงเราผิดหรือคนนั้นผิดเราถูกหรือเราผิดงงไปหมดละเพราะทำไมมันสวนมาได้แล้วพอเกิดเหตุปุ๊บเนี่ยไอ้คนที่สวนมาก็บอกว่าทำไมแกไม่หลบตกลงใครผิดใครถูกไอ้คนผิดมันยังไม่รู้ตัวเลยว่ามันผิดฉะนั้นต้องไปแก้กฎหมายให้สามารถย้อนสอนกลับมาได้มีเลนเฉพาะพิเศษที่ให้ย้อนกลับมาได้อย่างนั้นหรือครับไม่ใช่ถูกคือถูกผิดคือผิดถ้าคุณเห็นกระดาษสีขาวและมีจุดดำที่นั่นคุณต้องไปหาวิธีในการที่จะลบจุดดำนั้นทำอย่างไรแล้วต้องไปหาสาเหตุทำไมมันมีจุดดำแล้วจะเปลี่ยนจุดดำให้กลายเป็นขาวเนี่ยจะต้องทำอย่างไรไม่ใช่ขยายพื้นที่จุดดำให้ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นจนกลายเป็นกินพื้นที่สีขาวฉะนั้นจุดยืนในชีวิตต้องมีเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับในสังคมเราต้องสร้างกำลังใจให้กันและกันคนดีต้องไม่ท้อแท้คนดีต้องรู้สึกว่าถ้าเรามีจุดยืนชัดในการทำดีจงทำดีต่อไปอย่าถอยหลัง ผมเคยอยู่ในยุคหนึ่งที่ในสังคมใช้คำว่าสังคมเลวเพราะคนดีท้อแท้คนดีจะท้อแท้ไม่ได้นะครับคนดีจะให้สีดำมากินพื้นที่สีขาวที่มีมากกว่าไม่ได้ครับพักสักครู่และช่วงหน้ากลับมาในข้อสุดท้ายครับ
ขับเคลื่อนทุกๆพลังแห่งรักไปด้วยกันกับเดวิดพอสในรายการ Unity of Love
กลับมาคุยกันต่อในประการที่3ชีวิตของเราจะประสบความสำเร็จได้ประการที่1เราคุยไปแล้วนะครับว่าชีวิตของเรานั้นต้องไม่เลิกลาง่ายๆไม่ถอดใจง่ายๆในสิ่งที่เราทำประการที่2ก็คือศรัทธาในสิ่งที่ทำและมีจุดยืนชัดเจนในการดำเนินชีวิตและประการสุดท้ายก็คือต้องเปิดโอกาสให้กับตัวเองฉะนั้นอย่าปิดโอกาสในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของเราเรียกว่าพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาอย่าหยุดการพัฒนาแน่นอนบางทีบางครั้งชีวิตของเราอาจจะผิดพลาดได้แต่การผิดพลาดไม่ได้เป็นสิ่งที่ทำให้เราเองนั้นหยุดการพัฒนาตัวเองเราต้องเปิดพื้นที่ใหม่ผิดพลาดไม่เป็นไรล้มเหลวไม่เป็นไรเรียนรู้จากสิ่งที่ผิดพลาดเรียนรู้จากสิ่งที่ล้มเหลวนั้นและเริ่มต้นใหม่ในการเดินต่อไปข้างหน้าตราบใดก็ตามที่เรายังมีความหวังอย่าหมดกำลังใจอย่าสิ้นหวังมีชาวญี่ปุ่นคนหนึ่งครับเป็นวิศวกรทำงานจนเกษียณเขาเกษียณก่อนกำหนดเมื่ออายุ58ปี หลังจากนั้นก็ว่างมาตลอดเพราะเกษียณแล้วไม่ได้มีอะไรทำเขาก็มีความฝันขึ้นมาว่าเขาอยากจะเป็นหมอในอายุตอนนั้นคือ58ปีก็เริ่มไปติวเพื่อจะสอบเข้ามหาวิทยาลัยใหม่อีกครั้งหนึ่งใช้เวลาติว3ปีจึงเข้าเรียนมหาวิทยาลัยคณะแพทย์ได้เป็นมหาวิทยาลัยของรัฐที่ญี่ปุ่นจากนั้นก็เรียนยาวเลยครับพอเรียนจบแพทย์แล้วจะต้องสอบแพทย์ที่เป็นข้อสอบกลางของประเทศเป็นข้อสอบวิชาชีพของญี่ปุ่นเขาสอบไม่ผ่านแต่ก็ลงสอบใหม่ก็สอบไม่ผ่านอีกก็ลงสอบใหม่ก็สอบไม่ผ่านอีกสุดท้ายเขาสอบผ่านในครั้งที่4สรุปสุดท้ายเขาเป็นแพทย์ฝึกหัดที่จบทั้งปริญญาแพทย์จากมหาวิทยาลัยและสอบแพทย์กลางตามมาตรฐานวิชาชีพของญี่ปุ่นตอนนั้นอายุ70ปี เห็นไหมครับตราบใดก็ตามที่เราเองนั้นไม่หยุดพัฒนาตัวเองไม่หยุดเรียนรู้เราก็สามารถทำสิ่งที่เราปรารถนาตั้งใจให้ประสบความสำเร็จได้แม้อายุมากขึ้นเรื่อยๆไม่ได้เป็นสาเหตุเลยบางทีบางครั้งเราบอกโอ้เราก็ล้มเหลวมาตลอดนะไม่ใช่เป็นประเด็นนั้นครับเราสามารถลุกขึ้นใหม่เริ่มต้นใหม่ได้เราสามารถไปต่อได้เราสามารถเปิดโอกาสให้กับตัวเองได้อย่าปิดโอกาสในการเรียนรู้ทุกสิ่งที่เข้ามาในชีวิตของเราไม่ว่าเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามหากเป็นสิ่งดีเปิดโอกาสรับสิ่งดีนั้นและเข้ามาพัฒนาชีวิตของตัวเองอยู่เสมออย่าบอกว่าตัวเองนั้นอยู่ในโลกมานานแล้วอย่าบอกว่าตัวเองแก่เกินไปแล้วชราแล้วอายุมากแล้วไม่สามารถทำสิ่งใหม่ๆได้ไม่ใช่ครับเราสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ตราบใดก็ตามที่ชีวิตของเรายังมีไฟใจของเรายังมีอยู่เดินหน้าต่อไปพัฒนาเต็มที่ทำทุกสิ่งที่ปรารถนานั้นให้สำเร็จในชีวิตของเราให้ได้โอเคไหมครับนี่คือสิ่งที่นำมาฝากคุณผู้ฟังสาระที่เป็นประโยชน์ตลอดทั้งรายการนี่คือ Unity of Love กับผม David Poss ที่ FM 89.5 Innovation for Life พักสักครู่ครับในช่วงสุดท้ายจะกลับมา
ขับเคลื่อนทุกๆพลังแห่งรักไปด้วยกันกับเดวิดพอสในรายการ Unity of Love